เพราะมีวิถีชีวิตที่ต้องหากินด้วยการจับปลาในแม่น้ำมูล นี่เป็นเหตุผลสำคัญที่ชาวบ้านปากมูลใน3อำเภอของจังหวัดอุบลราชธานี เรียกร้องให้เปิดประตูเขื่อนปากมูลมาตั้งแต่แรกสร้างเมื่อปี 2537 ถนอมทองน้อยเป็นชาวประมงพื้นบ้านในตำบลกุดชมพูอำเภอพิบูลมังสาหารเพียงไม่กี่คนที่ยังหาปลาในแม่น้ำมูลในขณะที่เพื่อนบ้านคนอื่นๆทยอยเปลี่ยนไปทำอาชีพรับจ้าง
บางคนเขาก็เรียกร้องเขาก็ติดใจอยู่เขาก็เดือดร้อนเขาก็ไปทำมาหากินคือไปต่างทำงานต่างจังหวัดขึ้นกรุงเทพ มีแต่คนแก่ๆช่วยเอาหลานเอาลูกไว้ให้อย่างนั้น คนหนุ่มเขาก็ไม่หาปลาแล้วมันหาไม่ได้เขาก็ขึ้นกรุงเทพ ไปทำงานก่อสร้าง
นักวิชาการยืนยันว่าการสร้างเขื่อนปากมูลส่งผลให้พันธุ์ปลากว่า300ชนิดหายไปเหลือเพียง30ชนิด ชาวบ้านที่นี่จึงรวมกลุ่มกันเจรจาต่อรองขอให้เปิดประตูเขื่อนในช่วงฤดูที่ปลาวางไข่นับจากปลายเดือนเมษายน ปี 2545 เป็นครั้งแรกที่มติคณะรัฐมนตรียอมรับข้อเสนอของชาวบ้านโดยใช้แนวทางแก้ปัญหาที่เรียกว่า เปิด 4 ปิด 8โดยเริ่มเปิดประตูเขื่อนจากเดือนกรกฎาคมแต่ชาวบ้านเห็นว่าเป็นช่วงน้ำหลากที่เขื่อนต้องเปิดประตูเพื่อระบายน้ำออกอยู่แล้ว การเปิดปิดประตูเขื่อนกลายเป็นความขัดแย้งระหว่างชาวบ้านกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยที่ไม่สามารถตกลงกันได้เนื่องจากกฟผ.อ้างว่าช่วงฤดูที่ปลาวางไข่ตรงกับเดือนเมษายนซึ่งเป็นช่วงที่คนใช้ไฟฟ้าสูงจึงต้องปิดประตูเขื่อนเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า เพื่อแก้ไขปัญหาในเชิงนโยบายชาวบ้านจึงเรียกร้องให้ตั้งคณะกรรมการแก้ไขปัญหาเขื่อนปากมูลเพื่อเป็นคนกลางที่ประกอบด้วยรัฐและนักวิชาการจำนวน15คน แต่ชาวบ้านที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับเขื่อนปากมูลไม่ได้มีเพียงชาวบ้านกลุ่มเดียว นี่คือข้อมูลจากสำนักนายกรัฐมนตรีที่แสดงกลุ่มบุคคลที่สามารถเสนอชื่อนักวิชาการเข้าร่วมได้แก่กลุ่มนายอำนวยที่สนับสนุนให้ปิดเขื่อนปากมูลเพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งกลุ่มนายไพฑูรย์กลุ่มนายดุษฎีและกลุ่มสมัชชาคนจนเขื่อนปากมูลกลุ่มนี้
แต่ถ้าเรามาหารือกันเฉพาะกลุ่มเดียว พอสุดท้ายถ้าในส่วนฝ่ายเลขาเสนอตามท่าน คำสั่งก็ไม่ออกแน่นอน
ไม่ใช่พวกเราพวกเขาแต่ว่ามาเพื่อที่จะสร้าง แนวทางในการแก้ไขปัญหาให้เป็นรูปธรรมไม่งั้นเนี่ยเรื่องมันก็ไม่ได้เดินหน้าค่ะ
สำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะหน่วยงานที่แก้ไขปัญหานี้จะนำชาวบ้านทุกฝ่ายมาพูดคุยเพื่อหาทางออกในขณะที่กลุ่มสมัชชาคนจนเขื่อนปากมูลเห็นว่าอาจสร้างความขัดแย้งมากขึ้นและไม่ขอเข้าร่วม จากกฤษกุหลาบคีรีถ่ายภาพทันพิสิทธิ์ เลิศบำรุงชัยเนชั่นทีวี รายงาน